สวัสดีครับ RAYONG KOI FISH FARM ครับ ทำคลิปวิดีโอตะแกรงสะดือบ่อและสกิมเมอร์ สำหรับบ่อปลาคาร์ฟ มาแบ่งปันเพื่อนๆชมกันครับ ชิ้นใหญ่ขนาด ห้าสิบคูณห้าสิบเซนติเมตรนะครับ อันนี้เป็นต้องบอกว่าเป็นชิ้นพิเศษนะครับ อันนี้เราจะสั่งผลิตตามออเดอร์นะครับถ้ามีเพื่อนๆสั่งผลิตถึงจะทำการผลิตขึ้นมาให้นะครับ ชิ้นที่เป็นชิ้นมาตรฐานในการที่เราทำจำหน่ายอยู่นะครับ คือขนาด สามสิบเซนติเมตรคูณสามสิบเซนติเมตร อันนี้สำหรับตะแกรงสะดือบ่อนะครับ วัสดุทำมาจากเนื้อ พี ยู พี วี ซี มีน้ำหนักไม่ลอยน้ำนะครับ ใช้งานได้นาน รับแรงดันน้ำได้ค่อนข้างเยอะ เมื่อใช้ไปนานๆหลายปีแล้ววัสดุไม่แอ่นตัวนะครับ คงทน มีความหนาประมาณ สิบมิลนะครับ โดยประมาณ วิธีการใช้งานง่ายมากครับ ไม่ต้องไปยึด ไม่ต้องไปขันสกรูหรือฝังคุกกับพื้นปูนใดๆนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆให้ช่างกรีดทำเป็นบ่ารองรับ ตัวเจ้า พี ยู พี วี ซี แผ่นนี้นะครับ ซึ่งทำเป็นบ่าลงไปประมาณเพียงแค่ สิบ มิลเท่านั้นนะครับ ก็สามารถที่จะนำแผ่น พี ยู นี้ไปวางกับพื้นของบ่อ ของเพื่อนๆได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย ติดตั้งง่ายมาก แค่นำไปวางเท่านั้นนะครับ นี่เป็นตัวตะแกรง สะดือบ่อนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ไซส์ใหญ่ก็สามารถสั่งทำพิเศษได้นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องมีการเขียนแบบขึ้นใหม่ แล้วก็ ทำการขึ้นรูปแผ่นใหม่นะครับ แต่ถ้า บ่อทั่วๆไปนะครับ ซึ่งมีสะดือบ่อ สี่ นิ้ว สาม นิ้ว สอง นิ้ว หรือ ห้า นิ้ว ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับ ถึง ห้า นิ้วเลยนะครับ เพราะว่า ห้า นิ้วก็จะแค่ประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ จะเป็น สกิมเมอร์นะครับ สกิมเมอร์กรองผิวหน้าน้ำ สกิมเมอร์จะมี สาม ขนาดนะครับ ความยาว สามสิบ เซนติเมตรนะครับ สี่สิบ เซนติเมตร ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ ส่วนด้านกว้างเนี่ยหน่วยเป็นนิ้วนะครับ ห้า นิ้ว ห้า นิ้ว ห้า นิ้วเท่ากันนะครับ อ่ะ ไหนๆก็อยู่ข้างบ่อแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูสกิมเมอร์ ตรงนู้นนะครับ อ่า เด็กๆหิว ค่าเดินผ่านให้ให้กินข้าวสักสองกรัม ค่าผ่านทางครับ ค่าผ่านทาง เดี๋ยวเรามาดู สกิมเมอร์กรองผิวหน้าน้ำนี่นะครับ หน้าน้ำไหลเข้าได้เป็นอย่างดีนะครับ เคลียร์ผิวหน้าน้ำได้ดีเยี่ยมมากนะครับ ดูนะครับ พวกคราบมันฝุ่นละอองต่างๆที่อยู่บนผิวหน้าน้ำซึ่งเป็นตะกอนเบานะก็จะถูกไหลเคลียร์เข้ามาในช่องกรองช่องแรกนะครับ มีจำหน่ายทั้งราคาปลีกและราคาขาย ส่งให้กับท่านผู้ประกอบการนะครับ เม็ดอาหารไม่ไหลเข้าสกิมเมอร์นะครับ ร่องห่างกำลังดีครับ เพื่อนๆที่อยาก ใช้สินค้าจากเรานะครับ สามารถสั่งตรงเข้ามาได้เลยนะครับ มีทั้งราคาของ ผู้ใช้คนเลี้ยงนักเลี้ยงปลาทุกๆท่านและ รวมไปถึงท่านผู้ประกอบการนะครับ RAYONG KOI FISH FARM ครับ ขอบพระคุณครับ